ถอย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 หน่อยถอยหน่อยถอยหน่อยถอยหน่อยเมื่อถอยหลังกลับถอยหลังกลับ
ข้างหน้าอยู่ข้างหน้าอยู่ข้างหน้าไว้
ถอยดิ
เฮ้ยอย่าชนกันเองอย่าชนกันเองอย่าชนกันเอง
ใจเย็น
ค่อยๆถอยมานิดนึงถอยเทียนิดถอยเทียนิดให้มันอยู่ในอุโมงค์ไว้แล้วทำมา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 หน่อยทำมาหน่อย เราเล่นไปข้างหน้าก่อนนะทุกกรณีเราหันหน้าทางไหน
ไปหลัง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 ข้างหลังมาหลังมา
หลังมาหลังมาหลังมา
ข้างหลังมา
ฝั่งเดียวต้องเอาฝั่งเดียวหลังน้อยหลังน้อย
ดังสักทางหนึ่งที่เราคุยกันเว้ย
เราเล่นไปทางเดียวใจเย็นใจเย็นอย่ามั่ว
ดังไปสักทางหนึ่งถ้ามันประกบเราก็ช่างมันเอาสักทางหนึ่งมึงเอาทางไหน
เดี๋ยวรอฟัง
แบงนี้หันแบงนี้
เออถ้ามันเข้าหลังมันก็เดินหน้าไปเมืองบนแค่นั้น
วนข้างหน้าวนกลับไปทางเดิมมากลับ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 ทางเดิม
กลับทางเดิม
คันดำไปเต็มเลยพี่ฝั่งตรงนู้นอ่ะ
วนลงล่างแมปวนลงล่างแมป
ล่างแมปล่างแมป
วนลงล่างแมปใจเย็นฟังเสียงกูฟังเสียงกู
ไม่ลงเล่นไปเลยวะจอดรถดีๆลงเล่นไปเลย
ขบวนเหมือนเดิมไหมพี่
หลบหลบหลบเลยเขาหลบหน่อยหลบหน่อยหลบไปข้างหลัง
ปั๊มไปไม่มีประโยชน์หรอก
หลบหลบให้หน่อยครับ
เอาเหมือนเดิมอย่ามั่วตาเอาสักทาง
ครึ่งหลอดแล้วอ่ะโอ้ย
มีคนวนอยู่ข้างหน้านะ
ใจเย็นเว้ยใจเย็นเว้ย
มามีคันแดงมาบอลเลอร์แดง
คือมองไปข้าง
ข้างหน้ามาข้างหน้ามาข้างหน้ามา
มาแล้ว
ประมูลประมูลใช่หรอข้างหน้าสุดอะ
โอ้โห
รอ
ใจเย็นนะเว้ย
ในอุโมงค์ไว้รอ
รอเข้ามารอเข้ามา
หลังมันจะบีบนะหลังบีบนะระวัง
เยอะเยอะเยอะไอสัตว์ แต่ไหวมึงเชื่อกูเล่นดีๆชุบกันเยอะ
นะผมแดงเขาอยู่ข้างหน้านะ
ถ้าตีกันผิดคู่ที่หายแล้วไอ้เหี้ย
ชุบไว้นะชุบไว้นะชุบไว้นะ
สติด้วยมึงห่วงเพิ่มมาก่อนเลย
อย่ามั่วอย่ามั่วไปทางเดียวกัน
เราเล่นไปทางข้างหน้าอย่างเดียวนะเราไปเล่นเราเล่นตามไปข้างหน้าอย่างเดียวนะ
ไหวมึงไหว
เราได้เปรียบเลยเว้ยแต่เนี้ยถ้ามีโอกาสมันกัดเอดีเขาเลยนะเว้ย
ทำขนาดเยอะไปเยอะไปเยอะไปทางหลังเยอะไป
เชี่ยละ โดนปิดรู
เรายัดไปทางเดียวกันเลยเว้ย
เฮ้ยรีบตีได้ไหมข้าจะหมดแล้ว
ไฟนี้คุ้นๆไหมคิม ไฟนี้คุ้นๆไหม
ไปทางเดียวกันนะไปทางเดียวกันนะ
ไฟนี้คุ้นๆเปล่า
ด้วยนะถ้ามีโอกาสอ่ะ
จำได้ป่ะไฟแบบนี้
ช่วยกันพูดนะเว้ย
ไอ้ข้างหลังกู
จำได้ป่ะคิม
ไอ้กูกันหลบ
ฟังกูนะสมมติว่ามันอ้อมมาข้างหลังเยอะ
จำได้เหรอ
ไม่ต้องตื่นเต้นได้ดันหน้าไปเลยเข้าใจปะ
ใช่ถ้าหลังมันเยอะหน้ามันก็น้อยเว้ย
ดูมึงหักบนรถไม่ได้แล้วมึงก็เดินหน้าไป
ใช่ถ้าหลังมันเยอะหน้ามันก็น้อยมีแค่สองอย่าง
แต่ไฟมึงอย่าถอยเลยไฟอ่ะ
มาแล้ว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 
เออไหวไหวไหว
พอมาเร็ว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 เอา
เล่นด้วยกันนะ
ส่วนใคร
โฟกัสด้วยนะโฟกัสด้วยนะโฟกัสด้วยนะเจอามารวมกันเจอามารวมกันด้วยนะเจอามารวมกันด้วยเจอาฟังเสียงพี่
ไปคิม
มาตรงทางบ้านเรามาตรงทางบ้านเราเจอาพามาตรงบ้านเรามาตรงบ้านเรา
ลงรถพี่ตูน
เฮ้ยมึง
มารวมมารวมเจอามารวมเจอามารวมเจอามารวม
จอดไว้พี่ชาบูจอดไว้เลยจอดไว้เลย
ลงข้างหน้าลงข้างหน้า ลงแล้วลงแล้ว
สั่งลง
ลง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 
เพื่อนเพื่อนเพื่อน
ลงลง
กลับไปอยู่กับเพื่อนลงมาเล่นด้วยกันเจลงมาเล่นกันลงมาเล่นด้วยกันลงมาเล่นด้วยกัน
เหี้ยมีแต่ควันมองไม่เห็นเหี้ยเลย
มาลงตรงพี่
เฮ้ยไปเล่นไปเล่นไปรวม
เจมารวมกัน
เข้ามาส่งเข้ามาส่งเข้ามาส่งเข้ามาเข้ามาไปเล่นไปเล่นเข้ามาส่งเข้ามา
เอากลับมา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 
เยอะ
เล่นมันโซนเล่นมันโซนดันขึ้นไปดันขึ้นไปหน่อยดันขึ้นไปด้านหลังเยอะดันขึ้นมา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 หน่อยดันขึ้นมาหน่อยมามามาเพื่อนไปฆ่ามัน
เหี้ยเยอะเกิน
ฆ่ามันมาเล่นด้วยกัน
ดูบ้านหน่อยดูบ้านหน่อยดูบ้านหน่อย
เพื่อนหน่อยเจ๊เพื่อนเจ๊เพื่อนเจ๊เพื่อนเจ๊พยายาม
ตายปะวะเพื่อน
เพื่อนด้วยเพื่อนด้วย
ไม่
เพื่อนเพื่อนเจ๊ดันขึ้นมาหน่อยเจ๊เจ๊ดันขึ้นมาเจ๊ดันขึ้นมาดันขึ้นมาเจ๊ดันขึ้นมาหน่อยดันขึ้นมา
โอ้ย
เอาศพเพื่อนมาด้วย
ชุบแล้วดันขึ้นมา
เหี้ยอะไรเนี่ย
ดันขึ้นมาเจ๊ดันขึ้นมาดันขึ้นมา ดันขึ้นไปครับขึ้นไปกัดศพมันเป็นเหี้ยอะไรสัตว์ฮะ
มึงชุบเหี้ยอะไรอยู่
เล่นบ้านแข็งเล่นบ้านแข็ง
ถ้ากูได้ไปเหี้ยเป็นเหี้ยอะไรดันขึ้นมา
จะหมดแล้วควายกูให้โอกาสมึงหนีนะ
ป้ามันเป็นเหี้ยอะไรกัดศพเดี๋ยวกัดศพขึ้นมาดันขึ้นมาดันขึ้นมาดันขึ้นมาเดี๋ยวดันขึ้นมาดันขึ้นมา
เหี้ยอะไรตัด
กันหน่อยกันหน่อย
เสียงดังเหี้ยอะไร
ดันขึ้นมาดันขึ้นมาเจ๊ดันขึ้นมาดันขึ้นมาอีก
โอ้ยเหี้ย
ช่วยเพื่อนด้วยช่วยเพื่อนด้วยช่วยเพื่อนด้วย
อย่าหลุดอย่าหลุดเจ๊อย่าหลุดนะเล่นเล่นอย่าหลุดมาเอาศพไปมาเอาศพเพื่อนไป
มึงยิงปืนนี่มึงยิงปืนบนรถนี่
เจ๊ดันมา
เมาเลือดขาว
ช่วยเพื่อนด้วยโยช่วยเพื่อนด้วยโยช่วยเพื่อนด้วยโยช่วยเพื่อนช่วยเพื่อนโฟกัสไปเอาศพเพื่อนบ้านเขาด้วยโยไปเอาศพเพื่อนเขาด้วย
มาชุบมาชุบชุบ
ไอ้มึงเอาศพเพื่อนมาเอาศพเพื่อนก่อน
ชุบนี้โย
ของจะหมดจังวะเนี่ย
โย เล่นได้มึงฟังกูมึงเล่นได้
ช่วยเพื่อนด้วยคอหน้าหน้าคอหน่อยหน้าคอหน่อยหน้าคอหน่อย
ผมแดงเราขึ้นได้
โอ้โห
ผมแดงหล่นผมแดงหล่น
ดันมาดัน
หน่อยชุบเพื่อนหน่อยเพื่อนตายหรือเปล่า
โยช่วยเพื่อนหน่อยโยช่วยเพื่อนหน่อยช่วยเพื่อนหน่อยช่วยเพื่อนหน่อย โยโยช่วยเพื่อนหน่อยช่วยเพื่อนหน่อยช่วยเพื่อนหน่อย
หน่อยชุบไฟเลย
มันจะหมดแล้วมันจะหมดแล้ว
ช่วยเพื่อนหน่อยช่วยเพื่อนหน่อย
มันหมดแล้วมันหมดแล้วมันหมดแล้วดันเข้ามามันหมดแล้ว
ไกลไกลเลยไกลไกลโง่เหี้ย
เหี้ยเยอะชิบหาย
จอกไอ้เหี้ยเหี้ยชิบหาย
เสียงดังไม่เยอะไอ้สัส
เจ๊ หยุดหยุดพอพอจะหยุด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 หาศพหาศพถือศพจะถือศพไปพี่หน่อยถือศพไปพี่หน่อย
ไอ้เหี้ยหนีเหมือนหมาไอ้ควาย
อุ้มศพอุ้มศพ กลับไปข้างหลังกลับไปอุ้มศพไปแล้ว
เหี้ยอะไร
มา
หารถหารถหารถ
คุยกันคุยกันจ่อยเหี้ยจ่อยเหมือนหมา
พี่ ไม่ต้องบัฟแล้วพอพอ หารถหารถ
ตัวเตียในบ้านเตบ้านน้อง
โอ้โห
ไม่ต้องบัฟศพนะไม่ต้องบัฟศพ ไม่ต้องบัฟศพนะครับไม่ต้องบัฟศพฟังพี่ฟังพี่
เช็คเพื่อนด้วยเพื่อนใครหายอ่ะ
ซันดูรถหน่อยรถเราอยู่ไหนซัน
หาเพื่อนหาเพื่อนหน่อยหาเพื่อนหน่อย
พูดเยอะดีชอบชอบ
ทำอะไรกันเนี่ยพี่บ่าว
ทำอะไร
อ้าว
ไม่ใช่พวกผมนะ
เพื่อนกูอยู่ในนี้แต่เมื่อไหร่เนี่ย โอ้โห โชคดีจัด
พวกมันพี่พวกมันยิงเลยพวกมันพวกมันพวกมัน
อ๋อชิบหายละ
เดี๋ยวก็พังแล้วเดี๋ยวมันก็พัง
อุ้มอยู่พี่ผมอุ้มอยู่ข้างหลังเขาพวกมันเนี่ยพี่พี่ตูน พี่ตูนกดจีพี่ตูนพี่ตูนพี่ตูนกดจีพี่ตูนพี่ตูนกดจี
เฮ้ย เอ้ยรอดเฉย ไอ้เหี้ย
ช่วยแป๊บนึง ช่วยเพื่อนหน่อยช่วยเพื่อนอยู่
เอ้า กล่องไม่แตก
เออก่อนจะไม่แตกไม่แตก ชุบได้เพื่อนมาหนึ่งคนนะ
โห thank you thank you ไปกับใครเนี่ยไปกับใคร
คันไหนก็คันนี้คันนี้คันนี้ก็ พวกกูซ่อมรถกันอยู่นะ
กรอบไม่มีเลยอะกรอบหมดเกลี้ยง
ใกล้ๆแต่ใกล้ๆไม่ไกลเดี๋ยวไปช่วยแป๊บนึง20 วิ20 วิทนได้ปะ ไอ้ Ragnar ลงมาก่อนลงมาก่อนปออะไรปออะไร
434 434
ได้ยินเสียงแล้วเราเศร้าเสร็จแล้วจะไป ลูกคนออกไป คันไหนคันไหน สีส้มนะโอเคโอเค ตกปะไม่ตก
มาหน่อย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  มาลงตรงผมนะพี่
เขาเล่นตรงกูเล่นตรงกู ตกปะไม่ตก
ผมตกคาเท้าอยู่กับผม
ลอนลอนลอน
ตรงเล่นบอล
เพื่อนเร็วๆต้องเอาชุดนี้
กูตามเคสแบรี่นะคาริต้าส้ม คาริต้าส้มเข้าไป นี่ไง
มาเริ่มม่วงมาเริ่มม่วง
มันอยู่ตรงนี้เยอะ
ไม่ล่วงว่ะคาริต้าใส่เกาะแน่เลย เขาล่วงหนึ่ง เราเอาเคสเพื่อนก่อนแล้วก็เขาก็ลงเขาลงเขาลง มาเยอะปะ ยิงช่วยยิงช่วยยิงช่วย เราออกได้ปะ
เขามาเติมแล้วเนี่ย
ม่วงนี่
ออกเลยนะ มาแล้ว ตรงไปตรงไป ตรงไป โซโลกลับทางบ้าน
ลอนตัวนี้มีวอตัวนี้มีวอ
เขาห้าคนเขาห้าคน
เฮ้ยโฟพี่หน่อยดิโฟพี่หน่อยดิเอาไอ้เฮียนี่พวกมันโถระวังโถ
ตรงแยกเลี้ยวขวาออกมาจากแยกเล็กก็เลี้ยวขวา ช่วยโซอยู่ โซเปลี่ยนอาวุธเลย รถเต็มรถเต็ม มาอยู่ตรงไอ้นี่แล้วตรงมะม่วงอ่ะไอ้ตรงตกปูนอ่ะตรงปูนตรงกองปูนอ่ะเดินทางไปบ้านออก ช่วยอยู่ช่วยอยู่กูช่วยได้แค่นี้ นักหน้าลงไปเล่นไปลงไปเล่นนักหน้าลงไปเล่น นักหน้าลงไปเล่น
ว่างเล่นกับพี่ว่างเล่น
นั้นเดี๋ยวลุมนั้นเดี๋ยวลุมไม่ต้องยิงแล้วพี่ไม่ต้องยิง
พี่โดนเขาปืนเขากดว่ะพี่โดนปืนเขากดว่ะพี่ยิงปืนดิ
เล่นด้วยกันเล่นด้วยกันเล่นด้วยกันพี่ชนปืนอยู่เล่นด้วยกันเล่นด้วยกันพี่ชนปืนอยู่
ตายหนึ่งตายหนึ่งแล้วตายไปหนึ่งตายไปหนึ่งแล้ว
ชุบอยู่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 ครบกูด้วย
ขอบูทหน่อยขอบูทหน่อยนะยืนให้บูทหน่อย
ถ้าเราตาย
สวยพี่
ตายไปปืนตายปืนตาย
มึงลุกขึ้นมามึงชุบเพื่อนก่อนนะ
อุ้ยโทษพี่
มึงชุบเพื่อนก่อน
เชียร์เพื่อนขี้กู
ตายตายตายหมดแล้วหมดแล้วตรงนี้หมดแล้วตรงนี้หมดแล้ว
เพื่อนขี้กู
มึงถือศพไป
มาเชขี้
ไปหน้ากรงเราวะ
ไอชานกูว่าครบแล้วเว้ยหน้ากงอ่ะพี่หน้าเนี่ยครบแล้วครบแล้วครบแล้ว นับแบบว่าเนี่ย นับเป็นเลขอ่ะสองมึงสองใช่ไหม
มึงไปซิปต่อไปเรื่อยๆได้บอกน้อง
กี่รอบแล้วโซ
บิมจำนวนบูมาใน
อะไรนะ
แค่ตัวเลข
กี่รอบละ
จำนวนบู
รอบเดียว
อ๋อทำไมอ่ะก็ไม่ตีหน่อย
มาอีกสองรอบ
พี่ต้องติดต่อใครอ่ะ
จำนวนบู
ฮัลโหลครับ Jaigere กับ Yoshida อยู่ไหมครับ
ได้ยินครับ
ครับระหว่างเล่นมีปัญหาอะไรกันไหมครับ
ไม่มีปัญหาเลยครับ
ผมไม่มีครับผมไม่มี
ครับ แล้วกับทางหน่วยงานนะครับ มีของเรื่องตำรวจอะไรไหมครับ
ไม่มีครับ
ไม่มีครับ
ไม่ต้องพูด
ไม่ครับไม่มี
มาริมีอะไรถามไหมหรือว่าไม่มี
เยี่ยมเลยเยี่ยมเลย
โอเคครับเจมารี
น่าจะ
ไม่ได้ยิน
ทำรายการอยู่
ไม่มีอะไรใช่ไหมมาริ
ไม่มีค่ะ
โอเคงั้นทั้งสองแก๊งเชิญแยกย้ายได้เลยครับ
ครับ
ขอบคุณ
ขอบคุณเจ ถ้าอะไรรุนแรงไปขอโทษด้วยนะครับ
ขอโทษด้วยนะครับ
ขอโทษด้วยนะครับอาจารย์อะไรไม่สุภาพขอโทษด้วยนะครับ
ขอโทษด้วยนะครับ
ไม่ให้อภัยนะ
ครับ
สอนคนเลือน
อะไรไม่ใช่
โดนหนึ่งครับ
คาถานารูโตะ
ไม่ใช่ไม่ใช่